หน่วยพิทักษ์ความสะอาด กายทางบ่ได้ ผิดหูผิดตา หน่วยพิทักษ์ความสะอาด กีดขวางสายตาเราพะนะ เที่ยวคู่มื้อ บัดนี้ก็เห็นหมากอันนี้พี่น้องนี่ มันเป็นหมากอิหยังเหลืองๆ เป็นตาแซ่บแท้ นั่นละเบิ่ง หมากอิหยังน้อ อยากเห็นเด้ เอามาเบิ่งใกล้ๆ กันนะ ตาย ข้อแล่น มันออกได้บ่ล่ะ ดึงได้บ่บัดทีนี้ ไปแล้ว เออ นั่น แจ้งหูแจ้งตาได้ไหม เที่ยวไปเที่ยวมา คนเที่ยวไปเที่ยวมา มันก็สิได้เที่ยวง่าย บ่มีผู้เฮ็ดดอกจ้าพี่น้อง นี่ล่ะ มีผู้นี่ล่ะผู้เดียวเฮ็ดน่ะ มันเนิ่งมาโหะทางเนาะ มาคุมทาง ต้นหมากตะขบ แม่นบ่
ปอหู ปอหู
โอ้ ต้นปอหู ฮู้ไปได้วะ ฮู้จักดอก
ปอหูหนวก
ต้นปอหูหนวก พี่น้องเคยได้ยินว่ามันสิเป็นหมากนี่ คล้ายๆ หมากอัน คล้ายๆ ดอกสะเดา มันเนิ่งมาปิดหนทาง เราเลยมาเลื่อยออกจากทาง ทางไปนายายหนึ่งเห็นบ่นี่ งามงามพี่น้อง งามได้ประมาณจัก 50 เมตรนี่ล่ะ ต่อจากนั้นไปก็บ่แม่นถนนแล้ว ขี้ตะโลก ลงไปนี่ยังคักเนี่ย ลงไปทางเส้นนี้ยังคักนี่ ขี้ตะโลกคักๆ เขาเจ้าสิมาเฮ็ดทางอีกประมาณ 2 เดือน 2-3 เดือน สิได้ทางดำแล้วพี่น้องเอ้ย นี่เห็นบ่นี่ ทางเส้นหน้าที่หนึ่งสิเจริญรุ่งเรืองแล้ว ทางดำนะคะ เขาเจ้ามาปักหมุดแล้วเนาะ มาตีป้ายแบ่งเขตแบ่งหยังกันเรียบร้อยแล้ว มีแต่สิเฮ็ดแต่บัดนี้ รอมาหลายปีแล้ว ปีนี้คาดว่าก็สิได้คักๆ อยู่ดอก เอาไปบัดนี้แปนไป แปนไปหลายแล้วยุงหลายๆ กลับจากนาจ้า ตอนนี้ก็ประมาณ 6 โมงกว่าเด้อพี่น้องเด้อ นี่ มันหกหนทาง ทางเที่ยว มันเนิงมาหนทาง อันนี้บักข้อแล่น เบิ่งอีกก่อน พันนะ ติ อยู่นาเฮาคือเป็นสีสันบักข้อแล่น โอ้ นี่พี่น้องมึงดู ดกดก มันจะกินบ่ได้เนาะ ซึ่งมันบักโกยเถอะเหรอ จ้า สั้นๆ นะจ๊ะพี่น้อง สวัสดีจ้า